สวัสดีค่ะแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเล่าเรื่องที่ว่าแม่น้องโบประสบกับเจ้าของมาเนาะค่ะเนาะว่าพี่น้องสิเป็นคือแม่น้องโบบ่ เพราะว่าแม่น้องโบมีลูกลูกที่อยู่กับแม่น้องโบนี่ สามคนคือน้องเบิร์ดน้องโบน้องแพทน้องแพทนี่คือลูกแฟนแฟนใหม่นะคะน้องโบนี่คือแฟนเก่าเนาะค่ะเนาะ ก็ลูกชายคนที่ที่ว่านี่เขาไม่ค่อยเต็มค่ะเป็นคนที่ไม่เต็มร้อยว่างั้นเนาะอย่าพูดมากเลยเรื่องไม่เต็ม เพราะว่า เศร้าพูดถึงเขาแล้วแบบน่าสงสารเนาะค่ะเนาะแบบว่าเป็นเด็กพิเศษแล้วกันเนาะค่ะ เพราะว่า เวลาเขาป่วยแม่น้องโบจะรู้สึกเลยว่าเขาเป็นเป็นหนักหรือเป็นไม่หนัก เพราะว่าความรู้สึกของแม่มันสื่อถึงกัน ว่าไม่รู้ว่าพี่น้องจะเหมือนแม่น้องโบไหมเพราะว่าห่างกัน แม่น้องโบมาทำงานลูกชายของแม่นะอยู่กับพี่สาวคนโต สมัยที่น้องโบยังเล็กอยู่นะ ประมาณน้องโบสามขวบน้องคนที่นี่นะแปดขวบน้องเบิร์ดอ่ะเขาอายุแปดขวบ แม่น้องโบก็ทิ้งไว้กับพี่สาวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแม่น้องโบเลิกกับแฟนแล้วแม่น้องโบก็เอาลูกกลับบ้านสองคนอีกคนโตอยู่กับพ่อเขา เอากลับบ้านสองคนบัดทีนี้แม่น้องโบ กลับไปบ้านไม่มีอยู่เนาะเพราะพี่สาวเขาก็มีครอบครัวเขาหมด เหลือแต่แม่น้องโบไม่มีครอบครัวแบบไม่มีบ้านอยู่แม่น้องโบก็ไม่รู้ทำยังไงเอากลับบ้านไปได้สามเดือนแม่น้องโบไม่มีตังค์ใช้ไม่มีอะไรให้ลูกกิน แม่น้องโบก็เลยบอกพี่สาวว่าวานให้เลี้ยงลูกให้หน่อยสองคน ก็อีกคน ลูกชาย คนพิเศษนี่ก็ให้พี่สาวคนโตเลี้ยงเพราะว่าพี่สาวคนโตเขาเปรียบเสมือนแม่เราเพราะเขาเลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็ก แล้วคนที่สองก็เลี้ยงน้องโบ และแม่น้องโบก็ จะมาทำงานที่กรุงเทพมาหาเงินเพื่อหาเงินส่งให้ลูกได้กินอิ่มนอนหลับเนาะ เพราะว่าตัวแม่น้องโบไม่มีแม่ แม่น้องโบอ่ะ แม่เสียตั้งแต่น้องโบเดินแม่น้องโบเนี่ยเดินได้ อยู่มาวันหนึ่งพ่อก็เสียอีกพ่อก็เลี้ยงมาได้อีกสามปี พ่อก็เสีย สรุปแล้วแม่น้องโบก็โตมากับพี่สาวให้พี่สาวเลี้ยงมาเนาะ ทีนี้แม่น้องโบก็มาทำงานหาเงินส่งให้ลูกเพื่อจะให้ลูกได้กินดีอยู่ดีปรากฏว่าพี่น้อง ลูกแม่ไม่ได้กินดีคือที่แม่ส่งตังนะ เพราะว่าพี่สาวเขาก็มีลูกเยอะเนาะพี่ลูกพี่สาวคนโตก็มีสามสี่คน พี่สาวคนที่สองเขาก็มีลูกสี่คน เขาก็ ของคือว่าแล้วเนาะลูกลูกที่ลูกเขาเขาก็ต้องให้กินดีเนาะ อย่าพูด ลูกเขาก็ให้กินดี ลูกเราเขาก็ธรรมดาเนาะเขาอยู่กับเขาเราก็กินอะไรก็กินไป เราไม่รู้ ตรงนี้เราไม่รู้ได้แต่ยินคนข้างบ้านเขาเล่าให้ฟังนะคะพี่น้อง ว่า น้องโบอ่ะ ได้กินน้ำแกงที่แบบแมลงวันเอยอะไรเอยตกลงไปแล้วในน้ำแกงนั้นน่ะ น้องโบเขา มาแต่โรงเรียนเขาก็ เหนื่อยจากการเรียนที่แบบ กลางวันอยู่ที่บ้านต้องกลับมากินข้าวที่บ้านเนาะ มีอะไรก็หากิน เขาก็ไปกิน นั่นแหละ เอาข้าวไปจ้ำกินน้ำแกงที่มีแมลงวันตกลงไป แต่พี่สาวเขามีของกินดีเขาซ่อนซ่อนไว้ให้ลูกเขากิน คนข้างบ้านเล่าให้แม่โบฟังนี่แม่แม่โบรู้มาตั้งนานแล้วแม่โบเก็บเก็บ เลยอยากเอามาเล่าให้พี่น้องฟังว่า ประสบการณ์ที่แบบ ความลำบากของแม่น้องโบนี่ ฝากลูกกับพี่สาวเขาดูแลแบบไหนแม่น้องโบส่งเงินไปให้ใคร แม่น้องโบทำงานหาเงินให้ใครถ้าไม่หาเงินให้พี่เพราะว่าเรามีแต่พี่ แต่แม่น้องโบพี่ของแม่น้องโบไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น เขาเป็นคนที่แบบว่า อยากได้แต่เงินเห็นแก่เงินแม่น้องโบไม่มีอะไรเหลือเลยทุกวันนี้หาเงินก็ตั้งแต่เล็กจนโตไม่มีอะไรเลยบ้านจะอยู่ยังไม่มี กลับมาทำงานส่งเงินให้ลูก เท่าไหร่ลูกกินอิ่มไหมน้องโบเนี่ย ปวดท้องทุกวัน โทรมาบอกว่า แต่โบไม่สบายปวดท้องถามว่าโบเป็นอะไรกินข้าวบ้างไหมลูก โบเป็นคนไม่พูดโบเก็บกด โบไม่พูดจนทุกวันนี้โบก็ยังไม่พูด ว่าเป็นอะไรคนข้างบ้านบอกแม่ทุกเรื่องนะว่าน้องโบเป็นอะไรเป็นกระเพาะพาไปหาหมอแม่โบส่งเงินมือให้ลูกให้เขาพาไปหาหมอ เขาไม่พาไปพี่น้องเขาซื้อแลคตาซอยซื้อขนมให้ลูกกินพอเด็กมันก็รู้สึกว่ามันอิ่มแล้วมันก็ไม่ปวดท้องเนาะ มันก็ไปเล่นได้อีก ที่เงินที่แม่ส่งไปให้อ่ะเขาก็ไปใช้จ่ายเรื่องอื่นของเขาแม่ไม่รู้ อยู่มาวันหนึ่งน้องเบิร์ต ไปเลี้ยงงัวกับลูกเขา นี่เราก็ไม่ได้ว่าพี่สาวนะ เออ เขาก็ไปเลี้ยงงัวกันแต่ทำไมเขาไม่ไม่ดูแลให้ให้ดีกว่านี้แม่น้องโบต่างๆแม่น้องโบก็ส่งเงินให้เนาะ ไปเลี้ยงงัวกับหลาน ฝนตกรินหน้าฝนเนี่ยเดือนสิบเดือนสิบ ดำนาเสร็จเดือนสิบเนาะเขาก็ไปเลี้ยงงัวกัน ริมโขงแล้วค่ะพี่น้องแถวแบบริมโขงอะไรเงี้ย แถวริมโขงนะมันจะมีป่าช้าแถวบ้านแม่น้องโบจะมีป่าช้า ทีนี้น้องเบิร์ตอะ ความที่เขาไม่รู้เรื่องความที่เขา สมองเขาไม่ดีอะ เขาจะเดินทันเพื่อนไหมเวลาเพื่อนเดินอะ แล้วมีหนามมีอะไรรองเท้าก็ไม่มีใส่พี่น้องแล้วมีหนามมีอะไรเต็มไปหมดเขาก็ไม่เดินเนาะ เขาก็ไม่รอแต่ทีนี้เขาไม่รอแล้วเบิร์ตจะเดินไปยังไงอะแล้วเบิร์ตจะไปทางไหนบ้านอยู่ทางไหนหมู่บ้านอยู่ทางไหนเบิร์ตไม่รู้ แล้วทีนี้เบิร์ตไม่รู้ว่าหมู่บ้านอยู่ทางไหนเบิร์ตก็หลงป่าสิครับอันนี้ น้องเบิร์ตหลงป่าอยู่ในป่านั้นน่ะประมาณกี่ชั่วโมงอะตั้งแต่สี่โมงห้าโมงแลงเนาะพี่น้อง หลงอยู่อย่างนั้นน่ะ แม่นโบคิดถึงนะช่วงนั้นนะแม่นโบเลิกงานมาแม่นโบกินไม่ได้นอนไม่หลับทำไมคิดถึงแต่ลูกคนนี้ทำไมเป็นอะไรลูกเป็นอะไร แม่นโบโทรกลับบ้านหาพี่สาวว่าเบิร์ตเป็นอะไร บอกพี่สาวบอกว่าไม่เป็นไรเขาไปเล่น อ่าแม่นโบก็อุ่นใจแต่ทำไมยังร้องไห้อยู่ยังคิดถึงอยู่ แสดงว่าน้องโบเวลาน้องเบิร์ตเวลานั้นน้องเบิร์ตร้องหาแม่ ใช่ไหมคะร้องหาแม่และจิตของลูกกับแม่เนี่ยมันสื่อถึงกันนะ แม่น้องโบก็คิดถึงเขาอยู่ จนอยู่มาประมาณทุ่ม อดไม่ได้โทรไปถามป้าว่า ป้าก็เลยบอกว่าแต่ ลูกของสแตไอ้เบิร์ดอะหลงป่าเด้อเขาไปเลี้ยงงัวกับไอ้คนนี้คนนี้ ไปเลี้ยงงัวแล้วเขาหลงป่าเขาเขายังไม่มาเลยเนี่ย แม่ไอ้พี่สาวน้องโบไอ้พี่สาวแม่น้องโบนี่ไม่ได้ไปตามแล้วก็ไม่ได้วานให้คนพี่น้องอะไปตามเลยแทนที่จะว่าเออหลานหลงป่าเนาะเออมาบอกพี่น้องไปตามไม่ไม่เลยไม่ตามเลยปล่อยอยู่อย่างนั้น ถ้าเกิดน้องเบิร์ตเป็นอะไรขึ้นมา แล้วแม่น้องโบจะอยู่ได้อยู่ทุกวันนี้ไหม เพราะว่าลูกเรา หัวอกของแม่เนาะคิดถึง แล้วไทบ้านอื่นเขามาใส่มองหรือว่าวางอวนที่แถวแถวริมโขงเนาะค่ะประมาณทุ่มสองทุ่มก็จะออกหากินกันเนาะ เขาก็มาใส่มองก็ได้ยินเสียงเด็กร้องทั้งฝนก็ตก เสียงเด็กร้องแล้วป่าช้ามันอยู่ใกล้ๆเขาก็เขาก็ไม่คิดนะว่าจะเป็นเสียงเด็กหรือเสียงอะไรเขาเดินไปดู เป็นบุญของแม่และเป็นบุญของน้องเบิร์ตที่เขาบุญบุญเก่าเขาอะ ยังมีให้คนไปช่วยเหลือเขา เพราะว่า คนคนนั้น เอา เป็นไปได้ยังไงคนคนนั้นเขาไม่กลัวว่ากลางคืนแล้วเขาจะเดินเข้าไปดูทำไม ถ้าบุญน้องเบิร์ตไม่มีอ่ะ เขาเดินเข้าไปดูเห็นน้องเบิร์ตน้องเบิร์ต กอดเขาเลยพี่น้อง วิ่งเข้าไปกอดลุงคนนั้นลุงคนนั้นถามว่าหนูอยู่บ้านไหนหนูไม่รู้เบิร์ตบอกว่าหนูไม่รู้ คิดดูนะพี่น้อง นี่แม่น้องโบไม่ได้พูดเองนะแม่น้องโบประสบมากับตัวเอง เก็บไว้ในใจมานานแล้วอยากระบาย จะเล่าให้ใครฟังก็กลัวเขาไม่เชื่อ ประสบการณ์ของแม่น้องโบมันหนักหนาสาหัสพี่น้อง เก็บไว้นาน ปัจจุบันนี้ลุงคนนั้นน่ะเขาเอากลับบ้าน เขาบอกว่าเคยเห็นเด็กคนนี้อยู่บ้านนี้บ้านนี้เขาก็ไปประกาศหาเขาให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศหาเนาะค่ะ ประกาศหาปัจจุบันนี้เขาก็เลย บอกว่าเคยเห็นว่าเป็นหลานคนนี้คนนี้ เขาก็เอามาส่งให้ที่บ้าน พี่สาวก็ไม่ได้ดีใจเลยนะพี่น้อง เขาไม่ได้ดีใจเลย ทำยังไงแม่น้องโบทำไงแม่น้องโบก็ โทรกลับไปอีกทีสามทุ่ม ป้าเขาบอกว่าสแตลูกเจ้าเขาเจอแล้วแต่บ้านอื่นเขาเจอมาให้เขาส่งมาให้ แม่น้องโบโอ้ยดีใจ ดีใจมาก อยากกลับเดี๋ยวนี้กลับไม่ได้เพราะว่าเงินเรายังไม่มี เงินเดือนยังไม่ออกอยู่มาสองสามวันแม่น้องโบไปยืมเพื่อนสองพันแม่น้องโบกลับมาหาลูก เชื่อไหมเวลานั้นน่ะ เบิร์ดวิ่งมากอดแม่แบบ แบบอบอุ่นมากคือแบบคิดถึงแม่มากอะช่วงที่หนูหลงป่าเขาคงจะคิดอย่างนี้นะช่วงที่หนูหลงป่าหนูคิดถึงแม่อะไรอย่างเงี้ย เขาวิ่งเข้ามากอดแม่แม่ก็กอดกอดร้องไห้เนาะพี่เนาะ พี่สาวแม่น้องโบไม่พูดเลยแม่น้องโบฟังแม้แต่นิดเดียวยันทุกวันนี้เขาไปเล่าให้แม่น้องโบฟังว่าเหตุการณ์วันนั้นเป็นเพราะอะไรทำไมเขาถึงไม่ไปไต่ตามหาน้องเบิร์ด ทั้งทั้งที่หลานเขาน่ะพิการ ทำไมเขาเป็นคนที่แบบ ตั้งใจเอาไปทิ้งหรือว่ายังไงแม่น้องโบไม่รู้เนาะ แต่แม่น้องโบก็จำเป็นทิ้งกับเขาอีกนะทิ้งไว้กับเขาอีก เพื่อจะมาหางานทำหาเงินส่งให้เขา แต่ไม่ทิ้งน้องโบเพราะว่าได้ข่าวว่าน้องโบกินแกงที่มีแมลงวันตกลงไป แม่ไม่กล้าทิ้งตรงนี้ก็เอาน้องเบิร์ดเอาน้องโบมาอยู่กับแม่ เพราะตอนนั้นแม่มีครอบครัวใหม่ เอาน้องโบมาอยู่ด้วย มาอยู่ด้วยก็ได้ประมาณกี่เดือนอะแม่น้องโบก็ ตั้งหลักได้แล้วเนาะพอมีตังค์ได้กลับไปเอาน้องเบิร์ด เอาน้องเบิร์ดมาอยู่ ก็กลัวแบบเอามาอยู่ด้วยก็ กินอยู่ก็ไม่พอเนาะพี่น้อง ก็เลยเอาไปให้พ่อเขาเลี้ยงช่วยอย่างทุกวันนี้แม่น้องโบยังไม่ได้ไปเอาลูกเลยนะ แต่โทรไปหาเขาเขาก็บอกว่าคิดถึงแม่ แม่เมื่อไหร่จะมาเอาหนูแม่เมื่อไหร่จะมาหาหนูเขาก็บ่นอยู่นะเวลาโทรไป แม่ก็บอกเขาว่าแม่ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์แล้วเมื่อไหร่แม่จะไปเอาลูกนะ แม่ก็โกหกเขาไปเรื่อยๆเนี่ยจนกว่าแม่จะมี มีแบบ มีบ้านมีอะไรอยู่ด้วยกันแล้วแม่จะไปเอาเขามาอยู่ด้วย นี่แหละ ชีวิตของแม่น้องโบ อยู่กับพ่อเขายัง ยังไม่นี่นะพี่น้องเขาก็ ก็มีอีกแล้วประสบการณ์แบบนี้ก็ร้องไห้อีกแล้วแม่ เพราะว่าเขาป่วยแล้วแม่จะคิดถึงเขาโลด แม่เวลาเขาป่วยแล้วแม่จะแบบจิตจะถึงถึงเขาไงเขาจะคิดถึงแม่เขาจะ ร้องไห้หาแม่หรือว่ายังไงไม่รู้ ก็อยู่มาวันหนึ่งพ่อเขาป้าเขาพาไปเที่ยวทะเลเนาะบางแสน เขาก็ ลงไปเล่นน้ำ แมงกะพรุน แมงกะพรุนอะดาดขาเขาเนาะน่องอะ เปื่อยหมดเลยพี่น้องเขาเข้าโรงพยาบาลอีกนะ เข้าโรงพยาบาลช่วงนั้นแหละแม่น้องโบร้องไห้อีกครั้ง คือเข้าเข้าโรงพยาบาล แล้ว เชื่อไหม หมอเขาน่ะ ใส่น้ำเกลือเข้าน้ำเกลือให้เขาเขาไม่ได้นอนทั้งคืนนะ เป็นเขาเป็นเด็กที่แบบอยู่เฉยไม่ได้ แล้วเขาก็จะเดินอยู่งั้นแหละถือไอ้ถุงน้ำเกลือที่เลื่อนไอ้ที่เป็นไอ้นี่ห้อยไว้แล้วเขาก็เดินอยู่อย่างนั้นแหละเดินทั้งคืน แล้วแม่เลี้ยงเขาไปเฝ้าแม่เลี้ยงเขาโทรมาถามแม่ว่าบอกว่า พี่ น้องเบิร์ตไม่ได้นอนทั้งคืนเพราะเขาจะเดินทั้งคืนเลยพี่นะพี่ อยู่ได้โรงพยาบาลเนี่ยประมาณ สามสี่ คืน เขาก็ออกจากโรงโรงพยาบาล ขาก็ไม่ดีหรอกเขาโทรมาหาแม่เขาก็เอาให้ขาให้แม่ดู แม่ก็บอกว่าเบิร์ตอย่าเดินมากนะลูกเดี๋ยวขาไม่เดี๋ยวขาหนูมันจะไอ้นี่ เขาก็บอกแม่เมื่อไหร่จะมาหาหนูอีก แม่ไม่มีตังค์อย่าทุกวันนี้ เพราะว่า ทำงานคนเดียวแฟน พ่อน้องแพทอะทำงานคนเดียวเนาะ กว่าจะได้เงิน เลี้ยงปากเลี้ยงท้องสี่คนพ่อแม่พ่อลูกสอง ลูกจะต้องเรียนอีกค่าใช้จ่ายมันเยอะ ไปไหนได้พี่น้องวันวันหนึ่ง ก็ใช้แค่ให้ลูกไปโรงเรียนคนละยี่สิบบาท อยู่บ้านก็หาอะไรกินอะไรกินไป แม่ไม่พอจะกลับไปหาลูกไม่พอจะค่ารถไปหาลูกกรุงเทพเนี่ยยังไม่มีปัญญาเลยพี่น้องเอ้ย คิดถึงเขาใจจะขาดนะคนนี้ ถ้าจะทุจะทาน ถ้าบุญแม่ยัง ถ้าบุญแม่ยังมีหรือ แม่มีบ้านอยู่แม่จะไปรับเขามาอยู่ด้วยแม่คิดถึงเขามากคนเนี้ย แม่อยากให้เขามาอยู่จะทุกข์จะยากจะจนยังไงขอให้ลูกอยู่กับแม่ทุกคน แม่ก็ดีใจแล้ว ไม่มีจะกินแม่ก็ไม่ว่าแต่ขอให้ได้ลูกมาอยู่ด้วย คนคนนี้แม่คิดถึงเขามากเขาพิการเนาะเขาคงจะคิดถึงแต่แม่เวลาเขาเจ็บป่วยน่ะเราอยากกอดเขา แต่น้องเบิร์ต น้องโบแม่ก็ได้มาอยู่ด้วยแล้วแม่ก็ดีใจเนาะ น้องโบนี่ก็เหมือนกันนะคะน้องโบ เพราะว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งแม่น้องโบไปทำงานก่อสร้าง บัดทีนี้ป้าเขาเมตตาไม่ใช่ญาติเนาะค่ะเป็นเป็นคนที่แบบ เจ้าของบ้านหรืออะไรเงี้ยเขาเมตตาน้องโบเขาไม่มีแฟนเขาเมตตาน้องโบเขาเป็นผู้สาวที่แบบผู้สาวที่ไม่มีแฟน อายุประมาณสี่สิบกว่าห้าสิบแล้ว เขาก็เมตตาน้องโบเขาก็จะเอาน้องโบไปอยู่ด้วยตั้งแต่ สิบขวบ ไปอยู่ด้วยเลยแม่น้องโบก็คิดถึงเขาแม่น้องโบไปเอาเขามาเขาก็ไม่ให้นะคะเพราะว่าเขาอยากได้น้องโบอยู่ด้วย แม่น้องโบไม่ยอมแม่น้องโบก็ไป ไปอะไรอะไปขอยังไงเขาก็ไม่ให้ จนมีเรื่องขึ้นโรงพักกัน ถึงจะได้น้องโบมาอยู่ด้วยนะคะ เรื่องของแม่น้องโบก็มีแค่นี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชม จนจบนะคะ ขอความเมตตาดูให้จบแล้วก็ขอให้ กำลังใจแม่น้องโบให้สู้ต่อไปและทำคลิป ให้ต่อไป ขอให้มียอดไลค์ยอดวิวเยอะๆ สาธุขอบพระคุณมากผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ผู้ใหญ่ใจดีที่เคยส่งของมาให้น้องโบเนาะเสื้อผ้าก็ได้ เป็นเสื้อผ้าหรือเป็นของกินก็ขอขอบพระคุณอย่างมากเลย ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีท่านนั้นจงมีสุขภาพแข็งแรง อยู่กับเอ อย่าเจ็บอย่าไข้ให้อยู่แบบสุขสนุกสุขสบายเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า